สวัสดีค่ะวันนี้เทียนนะคะ ก็จะพาทุกคนไปสอยมะม่วงกันนะคะ ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อให้กำลังใจเทียนก่อนนะคะ อ่ากดกันแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้เทียนนะคะ ก็จะพาทุกคนไปสอยมะม่วงกันนะคะ นี่เลยเทียนจะพาทุกคนไปสอยกันเลยนะคะ ตามมากันเลย อันนี้ก็จะเป็นตะกร้อนะคะ ทุกคนค่อนข้างหนักอยู่อุ๊บอือ นี่เลยนะคะ นี่เลย แล้วนะคะก็ใส่กันเลย นี่เลยนะคะอันหนึ่งแล้วนะคะ มันยากมากเลยนะคะทุกคน มันหนักด้วย ชึบ ใส่ไปเลยอ้าว อะไรเลย อะไรใส่ได้ ก็ได้นะคะทุกคน เราไปด้านนู้นกันนะคะทุกคน อ่าไม้จุ่มน้ำแล้ว ฮึบเอาอะไรดีนะ เอานี้ละกัน เอานี้ดีไหมทุกคน ดึงดึง อันนี้นะคะเราก็นะคะก็ได้กันแล้วนะคะทุกคน นี่เลย อึ๊บนี่เลยค่ะ แล้วนะคะก็จะใส่ให้ดูกันอีก นะ โคตร ชึบ อืม ได้มาแล้วอีกหนึ่งลูกนะคะทุกคนนี่ ว้าว อันนี้คือมะม่วงฟ้าลั่นนะคะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ทุกคนอันนี้มะม่วงอกร่องนะคะทุกคน แล้วนะคะก็จะขายกันต่อเลยนะคะ คนเออ เอาใกล้ๆเลย เอาอันนี้ละกัน ค่อนข้างสูง นะคะทุกคน สูงมากเลย นี่เลย ตอนนี้นะคะแล้วนะคะก็ได้กันมาสี่ลูกแล้วนะคะ นี่ในนี้ก็ได้มาสามลูกแล้ว เอ้าค่ะก็จะ เอ็กนี่อีกนะคะทุกคนเอาไหนดี เอานู้นดีไหม มันติดกิ่งอะทุกคน ชึบชึบชึบ ชึบ เออ อึบ จะถึงแล้ว นี่นะคะทุกคนแล้วนะคะก็ได้มาแล้ว นี่เลย ลูกใหญ่มากแล้วสูงมากด้วย นี่เลยนะคะ นู่นเลยเดี๋ยวเออเราจะเอาตรงไหนดี ด้านนอกแล้วกัน ไป อืม นี่เลยนะคะ ได้มาทั้งสองลูกดูสิลูกที่หนึ่ง ลูกที่สองนะคะทุกคน ใส่กันอีกเลย อือ ดึง โอเค แล้วนะคะ ก็ได้กันมาอีกแล้วอันหนึ่ง นี่แล้ว ลูกใหญ่มาก ว้าว มาดูกันว่ามันจะมีตรงไหนอีกไหม ตรงนู้นดีไหมอ่ะ อุ้ยเตี้ยเตี้ย แล้วนะคะก็จะพาทุกคนไปดู ตรงนู้นกันบ้างนะคะ มาดูกันเลย นี่เลยนะคะแล้วนะคะก็ใกล้ถึงจุดที่เราให้ทุกคนดูแล้ว อีกนิดเดียว นี่เลยนะคะ อันนี้คือ เขาขึ้นไปสอยมะม่วงต้นสูงๆนะคะทุกคน นี่เลย ว้าว เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาไปดูตรงนู้นอีกทีนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นน้ำดอกไม้มันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็แค่นี้กันก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ไว้ให้กำลังใจฉันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ